โอ้โห อะไรจะน่ากินขนาดนี้ คนที่กำลังดูตอนนี้ได้กลิ่นหอมๆของเนื้อบ้างไหมคะ เที่ยวไปเรื่อยเที่ยวกับไอซ์วันนี้พามาที่ร้านครัวคุณไซค่ะ ขอ confirm ว่าร้านนี้เนื้อดีมากๆ วันนี้ไอซ์มาจัดเป็นเนื้อกระทะบุฟเฟ่ต์นะคะ มาถึงปุ๊บพนักงานจะเสิร์ฟเนื้อชาโลเล่ให้หนึ่งจานใหญ่ๆ เราสามารถสั่งเพิ่มได้ตลอดก็จะได้ถาดกลางนะคะ เริ่มลุยกันเลยค่ะ ของในตู้ก็จะเป็นเนื้อหมักไก่หมักบาร์บีคิว ปลาหมึก ลูกชิ้น ลูกชิ้นนี่ก็จะมีหลายแบบ ลูกชิ้นเห็ดหอม ลูกชิ้นปลา เต้าหู้ปลา เต้าหู้ชีส แตงโม มาม่า ข้าวโพด วุ้นเส้น เห็ด พวกผักต่างๆ ขอบอกว่าไอ้ซัดผักกาดหอมไปเยอะเลยค่ะ ใครกลัวไม่อิ่มนะคะ ก็จะมีข้าวผัดค่ะ ข้าวสวยเติมได้ไม่อั้น น้ำจิ้มไอชอบมากค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มงา น้ำจิ้มสุกี้ สามารถเพิ่มพริกกระเทียมได้ตามใจชอบเลยค่ะ ก่อนจะนำเนื้อไปย่างนะคะ พี่พนักงานเขาแนะนำให้เอาน้ำมันงาราดลงไปบนเนื้อ หรือว่าจะราดบนกระทะค่ะ เพื่อไม่ให้เนื้อติดกระทะนะคะ ตอนทำคลิปนี่เหมือนได้กลิ่นของเนื้อย่างเลยค่ะ เดี๋ยวต้องไปซ้ำอีกรอบ ขอบอกว่าที่เห็นเป็นบุฟเฟ่เนื้อ สองร้อยเก้าสิบเก้า ไม่อั้นไม่จำกัดเวลา ใครจะกินชาบูสามารถเพิ่มเตาได้ ห้าสิบ บาท น้ำอัดลมเป็น refill สามสิบเก้า บาท เปิดตั้งแต่เที่ยงวันยันสี่ทุ่มนะคะ หยุดทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนค่ะ ใครอยากลิ้มลองเนื้อพรีเมียมแบบนี้ต้องครัวคุณไซนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ